สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้บัวบุษบงอยู่ที่โรงแรมแคนทารี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ทำการเช็คอินแล้วนะคะ ก็เช็คอินแล้วก็ได้หมายเลขห้องค่ะ หมายเลขห้องก็คือ หกสามศูนย์เจ็ด ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปยังห้องพักของเราที่อาคารหกนะคะ ตามมาค่ะ เข้าภายในอาคารเราก็ต้อง drop คีย์การ์ด เมื่อ drop คีย์การ์ดแล้วประตูก็จะเปิดได้นะคะ เราก็เข้ามาภายในอาคารได้ เมื่อเราเข้ามาภายในอาคารที่พักของเรานะคะ เราก็จะเห็นป้ายแสดง Facilities ของโรงแรม ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทางโรงแรม มีให้กับแขกที่มาพักนะคะ แขกก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้องฟิตเนสนะคะ ห้องซาวน่า สระว่ายน้ำนะคะ อ่างจากุชินะคะ ที่ไดกอล์ฟเล็กๆ รวมทั้งออนเซ็นก็ไปใช้บริการได้ค่ะ แล้วเราก็ขนสัมภาระเข้าลิฟต์เพื่อเดินทางไปยังห้องพักของเราที่ชั้นสามค่ะ ห้อง หกสามศูนย์เจ็ด ค่ะทุกคน แล้วเราก็นำคีย์การ์ดนะคะ ไปเสียบไว้ที่ช่องเสียบคีย์การ์ดหน้าประตูเนาะ เมื่อขึ้นไฟสีเขียวนะคะ เราก็สามารถปลดล็อกนะคะ แล้วก็เข้าไปภายในห้องพักได้ค่ะ พอเปิดประตูเข้ามาเราก็เสียบคีย์การ์ดไปตรงนี้นะ ระบบไฟในห้องก็จะทำงานค่ะทุกคนเนาะ ตอนนี้บัวบุษบงก็จัดการล็อกสายอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนผังเนาะ แผนผัง ออของโรงแรมนะ บอกเรื่องของบันไดหนีไฟอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เมื่อเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้อง เยอะแยะเลยนะทุกคนเนี่ยเริ่มจากนี่ค่ะ เตาปิ้งขนมปัง กาต้มน้ำร้อนเนาะ แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีถ้วยให้เนาะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ เปิดดูลิ้นชักเนี่ยลิ้นชักแรกก็จะเป็นพวกมีดนะคะ ช้อนเนาะ ไว้บริการด้วยนะ สำหรับชั้นที่สองก็จะเป็นถ้วยจานนะคะ ทุกคนเนาะ ส่วนชั้นล่างมีอะไรเอ่ยอ่าชั้นล่างไม่มีอะไรค่ะ ก็สำหรับเอ่อ ท่านที่นำถ้วยจานชามมาด้วยก็มาเก็บไว้ตรงนี้ได้เนาะ ส่วน ส่วนตู้นี้ก็ โล่งว่างเปล่าก็เอ่อน่าจะเป็นที่เก็บของนั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะก็ไม่มีอะไรนะ ถัดมาก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ข้างในตู้เย็นก็จะมีน้ำดื่มให้สองขวดเนาะ ก็เป็น ตามธรรมเนียมของโรงแรมทั่วไปค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยค่ะที่พิเศษก็คือมี ไมโครเวฟอุ่นอาหาร นะคะทุกคนเนาะ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นกระติกน้ำแข็ง แล้วก็มี แก้วน้ำให้นะคะ ในตู้มีอะไรเอ่ย เรามาดูในตู้ก่อน ในตู้นี้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีไม้แขวนเสื้อ มีหมอนเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ตู้นิรภัยนะคะ แล้วก็ มีถุงต่างๆที่ส่งซักรีดนะคะ นี่ก็จะเป็นสัมภาระของบัวบุษบงนะ ก็ มาวางไว้เนี่ยปลั๊กไฟไม่อั้นเลย เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ไดร์เป่าผมนะคะ สุดยอดค่ะ มีทีวีให้ด้วย นี่นะทีวี นะ ตรงข้างล่างก็จะเป็น ลำโพง แล้วตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นมุมนั่งพักผ่อน นี่ค่ะ มุมพักผ่อน ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ เตียงนอนเนาะ เตียงนอน ค่ะ นี่เลยเตียงนอน ก็จะมีโคมไฟ นะคะ มีปากกา มีกระดาษให้เนาะ มีโทรศัพท์ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ มีนาฬิกาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่แขวน ที่แขวนเสื้อผ้าเนาะ แล้วก็เป็นห้องน้ำทุกคน เป็นกระจกนะ ใครจะอาบน้ำก็ต้องปิดม่านด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนเนาะ โอ้ตายไม่เคยเห็น เอ่อ เปิดม่านแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นผนังทึบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำนะ เปิดไฟให้หมดเลย เข้ามาดูในห้องน้ำ ห้องน้ำมีอะไรบ้าง เข้ามาเปิดไฟก่อน เปิดให้หมดเลย จะเอ๋ ในห้องน้ำก็เหมือนทั่วไปค่ะ มีอ่างล้างหน้า นะคะ แล้วก็มี ของใช้ นะคะ ก็จะเป็นพวกเจลอาบน้ำยาสระผมอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีสบู่ให้นะ มี หมวกนะ แล้วก็มีพวกชุดแปรงฟันนะ sanitary bag ก็คือพวกปั่นหูเนาะ แล้วก็มี อันนี้อะไรนะ Vanity set เป็นพวก เอ่อ พวก อ๋อ Vanity set ก็คืออันนี้ค่ะ ปั่นหู เอ๊ะ sanitary bag อ๋อ sanitary bag เอ่อ ก็คือ ถุงสำหรับใส่ ใส่ เอ่อ ไม่โทษ เป็นถุงสำหรับใส่ผ้าอนามัยเนาะ แต่บัวบุษบงไม่ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ <laughs> sanitary bag ไม่ต้องใช้ นะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำนะ มีนี่กระดาษทิชชู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เข้าไปอาบน้ำเนาะ นู่นมองออกไปเห็นเลยนะ กระจกใสแจ๋วเลยนะ ถ้า นั่นเราก็ต้อง ปิดม่านดึงม่านปิดลงมานะคะ นี่ก็เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกภายใน โรงแรมที่เรามาพักสำหรับค่ำคืนนี้นะคะทุกคน ก็ถือว่า มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พอสมควรนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ คืนนี้เราจะพักผ่อนที่นี่นะคะ Kantary Collection นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจให้กับบัวบุษบง story นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่บัวบุษบง story จะได้มีกำลังใจ จัดทำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันในตอนต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you everyone พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ